จะต่อยให้ดู ผู้ชายเจ้าชู้หัวงูไป
โอ้ฮ้อน
เลย ฉันบ่ต้องมาเว้าดอก
นี่ครับผม มื้อนี้ก็มาเสนอเมนูอบไก่บ้านเด้อครับผม นี่ครับ เฮากะหลกเนาะ หลกเสร็จแล้ว เตรียมเครื่องครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด จักอิหยังเนี่ย อาญะอยู่ เอามาตำครับ เอามาตำ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ตำครับ ตำ ตำ ตำให้มันแหลกครับ เนี่ยครับ พอแหลกแล้วปุ๊บ เฮากะเตรียมไว้ เอาครับผม นี่ เอา พร้อมแล้วนี่ เอา เฮากะอิหยัง เกลือ ปรุงเนาะ ปรุงที่เครื่องที่สิยัดเข้าดากครับผม แล้วก็ผงครับ ผงแซ่บครับ ผงแซ่บ อันนี้รสห้างครับ ใส่รสห้างสักเล็กน้อย ยังอีกบาด มีอีกบ่ มีอีกบ่ แล้วก็นี่ครับ ยัง โอ้ ซอสหอย แล้วก็น้ำตาลนี่ครับ สักเล็กน้อย เพื่อให้รสกลมกล่อม แล้วก็น้ำอิหยังนี่ โอ้ น้ำกระเทียมดอง เนี่ย คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็จวดใส่ไก่ครับ แล้วก็ทาไก่ครับ เอาทาข้างนอกก่อน คลุกๆ คักๆ คักแคก คลุกๆ คลุกแคก มาลงกองเก่ง มาลงกองเก่ง งองแงง งองแงง ทาไปทามา นี่ครับ ซุมที่เฮาตำหรือว่าเฮาปรุง เฮาคลุกไว้ กับพวกเครื่องในครับผม ตับไตไส้พุงครับ ยัดลงไปครับ ยัดเข้าไปครับ ยัดเอาไว้ในตัวไก่ครับ นี่ เต็มหม้อก่อน เห็นแล้วก็อยากอีกครับ แซ่บอีหลี สูตรนี้นี่สุดยอด สูตรเชฟจู๊ดกระทะซอส <laughs> เอา พร้อมแล้วเราก็ลงหม้อครับ อันหม้อนี้ก็มีใบตะไคร้กับใบมะกรูดเด้อครับ ฮองหม้อไว้ เอา ปิดฝา รอครับ ตำแจ่วบัดนี้ ตำแจ่วไว้ถ้ากิน กินกับไก่ครับ นี่ครับ สุกแล้วครับ มาแล้ว โอ้โห มาแล้ว เป็นได เป็นได เป็นเนื้อทกเลย กระดูกกากซากอยู่ เอา อันนี้เฮาก็จะเอาเครื่องในตำเด้อครับ เอาแต่ตับกับหัวใจครับผม แล้วก็อีหยังบุ่น อันเป็นก้อนอยู่นี่ นี่ครับ อีหยังเนี่ย นี่ตับ นี่ตับ นี่ จะตำไปเฮ็ดแจ่วเด้อครับผม แล้วก็ตำครับ ตำมา 3 ปีแล้วครับ แล้วปีที่ 4 พอดี แล้วก็ใส่นะครับ น้ำปลาครับ บักนาวครับ บักนาวอีกครับ ย้านบ่ส้ม แล้วก็บีบน้ำปลาอีก ย้านบ่เค็ม เนี่ย ผงนัวครับ ผงนัว แล้วก็เป็นอันเสร็จพิธีครับผม นี่แหละครับ แจ่วเครื่องใน แจ่วตับ แจ่วตับ แซ่บขนาด หัวแต่เคยกิน แต่เชฟจู๊ดกระทะช็อตบ่เฮ็ดใส่ให้กินนี่บ่ได้กินแท้ๆ ครับ เอา หอมครับ ซอยลงไป ซอยลงไป ซอย หยิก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  หยิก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  นะ พุ้นเนาะ มีแจ่วขี้ปลานำ อื้อหือ ครบเซตมื้อนี้ นี่ครับ ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาแล้ว เฮาก็บีบบักนาวลง ย้านบ่ส้ม ย้านบ่ส้ม ทั้งๆ ที่ใส่ไปแล้ว แต่ว่าก็บ่ส้มอีหลีครับ อันบีบใส่นี่จั่งพอดี เอา ควัก นี่ครับ อื้อหือ แบบเปื่อยๆ เลยอะ แต่ว่าฮ้อน ฮ้อนคัก เอา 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 ซิม โอ้ย ฟ้าวๆ ซิมตอนนี้ก็ได้ คนถ่าเบิ่งก็ถ่าเบิ่งอยู่เว้ย เอา ซิมครับ
<laughs> เป็นตาแซ่บกว่านี้บ่มีอีกแล้ว <laughs> อุ่นเนาะ จั่งใดก็ขอขอบคุณสำหรับคนที่รับชมและติดตามผมอยู่เด้อครับผม ขอบคุณเด้อครับ เจอกัน EP หน้าเด้อครับผม ผมจะไปเฮ็ดหยังติดตามเด้อครับ